สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้องกินข้าวจ้ะ มื้อนี้ กินข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องบ่กินข้าวเหนียวมาหลายมื้อละ มื้อนี้ได้ตำถั่วจ้ะ ตำถั่วเผ็ดเผ็ดแซ่บๆไข่ต้ม ผักก็ได้ผักหนอกมาจ้ะพี่น้องผักหนอก ผักกาดจอง เว้าหลายยายห่างมาจ้ะ ลุย เลิกงานมาก็หิวข้าว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามยายโดนัทนำเลยเด้อจ้ะพี่น้อง อืม ข้างนอก หรือว่า ใบบัวบกนะจ๊ะ อืม กินสด ขมอำลำเด้ อืมบ่ขมแล้วจ้ะมันสิขม ดอก ดอกเพิ่นสิขม บ่ได้เล่นดินนะ ข้าวคือติดมือ อืม ข้าวติดมือไหมพี่น้อง เขามีข้าวเย็นพอเม็ดได้ไหนคือติดมือ มือถืกน้ำยาคือไงบ่ น้ำยาทำงาน อืม บ่ขม แซ่บๆนำกันจ้า เอฟ ซี อืม เฮ้ยเดี๋ยวกล่องตัดไปไหมบ้างคะ อืม อืม เข้ากันแห้ง ไข่ต้มผักสด มื้อนี้ต้มแบบสุกเลยพี่น้อง บ่เอาแบบยางบักตุ่ม อืม แซ่บแห้ง บ่ค่อยเว้าเด้อจ้ะ ขออนุญาตกินก่อน <laughs> หิวข้าวพี่น้อง เว้าก็เว้าบ่เก่งจักสิเว้าอิหยัง มาก็ได้แต่เอิ้น เอฟ ซี กินนำกัน อืม จ่อยคัก เส้นน้อยแรง อืม อากาศก็ดีดีมื้อนี้ แดด อืม ครับ อืม ไปแล้วจ้ะ เอฟ ซี กินละ คลิปยาวเกิน กินอ่าง เอฟ ซี แค่นี้เด้อจ้ะ มันพอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามคุณยายโดนัท ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนจ้ะ อยู่ดีมีแฮงพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะถืกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า